สวัสดี่ะสวัสดีค่ะ,คะมาเด้อจ้ามาเด้อจ้ายำยั่วยัย่วมือน้ยำอันนนเด้อจ้ายำหม,มูยอใส่ฮอตดอกใส่บกม่วงจ้าใส่บุญเสน้นใส่บกม่วงน้ำเด้อจ้ามือนี้คืออยากแล้วก็ถั่วดินนะเฮาข้างบนนี่เป็นถั่วดินจ้านี่เม็ดถั่วดิน ค <si <sh ิ้มพายกินก่อนอืมเจ็บเจ็บเด้อจ้าแซ่บแสบหาปักใไงหนึ่งเด้อจ้าพายจะกินมาเด้อจ้าข้าเจ้าบักม่วงเขาซื้อบักม่วงแข็งมาจ้าบักม่วงส้มบักม่วงมันสีออกเปรี้ยวๆสมๆแน่มันนั่นอยู่ซ่อมแข็งจ้า Oh wow. เพราะว่าคันซื้อเป็นนวยสดเขาต้องเข้าในปารีสจ้ะอันนี้มันบ่มีอยู่หนาหนาบ้านเน้นบ่นมีจานมิเตเซค่ะอเ็งดอลตัวฮอดดอกจ้ะหมูยอจำไดเลยยำวิ ใส่วุ้นเส้นหน่อยนึงจ้าเพราะว่าเขาใส่บกม่วงละม่วงเขาสีหั่นสีอันเฮ็ดเป็นเส้นม้าเลยเดยจ้าบักม่วงเป็น้ยนีแซ่บมาก ตอนบักม่วงกับบ yeah. uh, ุ้นเสนกับแคหลอดร่วมกัน เบิงคิบผู้นัน่นเบิงคิบผู้นี่แล้วก็อยากอย่างเราก็ไปหาซื้อกินห้องอย่างยำ หมูยอรวมบ่ยำรวมหมูยอยังสิบะ่ะใส่มะม,ม่มวงเปรี้ยวต่ออันอ่ะตอนแบบม่วงแสบๆจ้ะ

ไว้ให้ม oh, ูกินน้ำค oh, ือเก่าวกันละจ้ะทมาสันโซซือๆแบ่งกันกินจ้ากินผู้เดียวเบิร์ถาดนี่ก็ว่าแห้งเลย ปลาแม่นๆหน,น่อยเนะยาะเพ็ดปันได๋จ้ามือน,นี้เฮาใส่บ่บเฮ็ดเผ็ดเผ็ดเพ็ด<ต>หลายมันกินยากเนี่ยได้ออกขาวๆเห็นบ่

เลือกหาบักมวองจ้ะเลือกหาตอนบักมือง Ah, ça veut dire quoi Ah, il nous... Ah, il nous... Tu dis, tu dis, ferme ta gueule, je t'en rôle

เอาว่าเหยื่มูจ้ากินไปหลายละแบ่งกันจ้าไปละ<ร>จ้า,าบ๊ายบาย